โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราก็วันนี้เกม Minecraft Pixelmon ซีซั่น 7กันอย่างเช่นเคยนะผมสภาเดนพาร์ตี้57 เรียบร้อยแล้วนะผมก็หายไปหลายวันเลยนะครับผมช่วงนี้ก็เอาจริงๆนะครับไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ขอโทษทุกคนด้วยนะครับผมไหนจะแบบติดเกมนะครับ <laughs> อันนี้ไม่ใช่แล้วเอาจริงๆนะครับช่วงนี้ผมมีเขาเรียกว่าเป็นสปอนเซอร์เข้ามานะครับผมเป็นงานเขาเรียกว่าเป็นเกี่ยวกับรีวิวเกมนั่นแหละซึ่งผมบอกเลยครับผมใช้เวลาศึกษาเกี่ยวกับเกมนั้นเยอะมากๆครับแล้วก็ กว่าจะตัดต่อคลิปกว่าจะอัดคลิปกว่าจะอะไรพวกนี้นะผมก็ช่วงนี้ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาว่างมาอัดคลิปเท่าไหร่เลยยังไงก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยครับที่กำลังรออยู่นะครับผมเมื่อวานก็ไม่ได้ลงนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะผมคิดว่าน่าจะไม่ถึง1ชั่วโมงแน่เลยอ่ะตอนนี้ที่ผมอัดคลิปนี้นะครับผมน่าเป็นเวลามันบ่าย 3เนาะคิดว่าเพื่อนๆน่าจะได้ลงได้ดูประมาณ6 โมงเย็นนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะ6 โมงเย็นจะได้ดูหรือเปล่าแต่ผมบอกเลยว่าผมยังไม่ได้นอนตั้งแต่เมื่อคืนครับ ผมนั่งศึกษาเกมนั่งตัดต่อคลิปนั่งอัดคลิปนานมากครับหลายเทคมากกว่าจะผ่านนะครับแล้วพอแบบเสร็จแล้วนะครับผมก็รีบมาอัด Minecraft ต่อเลยนะครับผมก็คิดว่า ต่อจากไปนี้นะครับก็ถ้าเกิดว่าคลิปที่ผม ลงไปครับไม่มีอะไรผิดพลาดที่ผมแบบไปตั้งใจศึกษามาไม่มีอะไรผิดพลาดก็น่าจะได้ดู Minecraft Pixelmon เหมือนกันทุกวันแล้วครับแต่ว่าช่วงนี้นี่ต้องบอกก่อนเลยว่าอาจจะแบบว่าไม่ใช่ช่วงนี้หรอกก็คือเมื่อ 2-3 วันที่แล้วนั่นแหละครับผมที่ผมไม่ได้ลงคลิปเลยก็หายไปนะผมไงก็ต้องขอโทษเพื่อนทุกคนด้วยละกันนะครับผมวันนี้นี่เสียงแหบมากๆเลยครับยังไงคลิปนี้ก็ไม่น่าจะถึง1ชั่วโมงนะก็โพสไปแล้วนะครับหวังว่าจะมีน้องหวังว่าจะไม่มีน้องคนไหนที่แบบว่าเข้ามาดูปุ๊บพี่คลิปนี้มันสั้นจังเลยไหนพี่บอกจะลง1ชั่วโมงไงบอกเลยว่าเนี่ยแค่เสียงตัวนี้ผมก็แหบมากแทบจะไม่ไหวแล้วนะครับแต่ว่ายังไงก็สัญญาไว้แล้วอ่ะยังไงก็ขอลงก่อนละกันยังไงพี่ก็เป็นห่วงน้องๆทุกคนละกันนะครับผมเพราะว่าก็เข้าใจแหละว่าอยากดูกันแต่ว่าบางทีก็ ติดธุระอะไรก็มีธุระนะครับผมเหนื่อยมากครับไม่ได้นอนเลยแล้วก็รีบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะผมรีบตัดต่อคลิปผมบอกเลยนะรวมแล้วเวลาตัดต่อคลิปนะครับผมตั้งแต่ตัดต่อตั้งแต่อัดคลิปเลยอันนี้ไม่รวมศึกษาตัวเกมนะครับผมแค่ตัดต่อกับอัดคลิปผมใช้เวลาไป10ชั่วโมงครับ10ชั่วโมง ในการตัดต่ออัดคลิปผมพูดผิดพูดใหม่พูดผิดพูดใหม่หลายๆรอบมากๆครับก็คือมันยากมากสำหรับ การอัดคลิปนะครับผมโอ้โหบอกได้เลยว่าช่วงนี้นี่เหนื่อยมากครับแต่ก็ อย่างน้อยก็ยังมีสปอนเซอร์เข้ามาครับไม่เลือกงานไม่ยากจนครับทุกคนยังไงก็ถ้าเกิดว่าคลิปนั้นออกไปก็ฝากเข้าไปดูด้วยรายการนะครับผมก็เป็นเขาเรียกว่า กำลังใจ เล็กๆน้อยๆแล้วกันครับผมจะได้มีแรงมา อัดคลิปหรือว่ามา stream ต่อนะครับผมยังไงก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่ช่วงนี้เนี่ยแบบไม่ค่อยได้ลงพิกเซลมอนเลยนะครับ จริงๆ part ที่แล้วว่าผมก็พูดไปแล้วเว้ยว่าช่วงเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรผมไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะครับก็ยังมีน้องมาถามอีกทางนี้ผมอธิบายไปในคลิปที่แล้วตอนที่แล้วนะครับแบบว่าวันนี้นะครับผมแบบไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่เพราะว่าถ้าเกิดว่าคลิปมันนานเกินไปอ่ะมันจะได้ดูประมาณ 4-5 ทุ่มแล้วก็เสียงผมจะแหบมากแค่ตอนนี้จริงๆเสียงผมก็แหบมากๆแล้วนะครับเพราะว่า วันนี้แล้วไม่ใช่ว่าแค่วันนี้ครับช่วงนี้ใช้เสียงไปเยอะมากจริงๆครับตั้งใจมากๆกับคลิปที่ กำลังจะออกมาในเร็วๆนี้นะครับยังไงก็ขอโทษทุกคนด้วยนะที่มาพูดก็เพราะว่า คือ stream สดครั้งที่แล้วอะรู้สึกว่าจะเป็นเมื่อ2วันที่แล้วที่ผม stream สดใช่ไหมครับผม stream หลังจากที่ผมลงคลิปพิกเซลมอนไปประมาณน่า 2-3 ชั่วโมงได้มั้งครับแต่ว่ายังมีน้องเข้ามาถามพี่ทำไมคลิปพิกเซลมอนวันนี้แค่10กว่านาทีเองคือผมงงมากเลยเว้ยคือน้องที่ดู10นาทีคือแบบเขาไม่ได้เข้าไปดูคลิปอย่างนั้นเนาะหรือว่า เข้าไปดูแล้วแต่ว่าดูแบบผ่านๆมีไหมครับ ใช่หรือเปล่านี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะหรือว่าลืมว่า ผมพูดว่าอะไรอันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับผมแต่บอกได้เลยคำเดียวว่าแปลกๆอ่ะคือถ้าเกิดว่าน้องดูคลิปจริงๆนะบอกว่าเหลือ10นาทีใช่ไหมทำไมคลิปสั้นจังอะไรเงี้ยครับ แต่น้องมาถามพี่ใน stream ว่าทำไมคลิปสั้นจังทางที่ part ที่แล้ว พี่ก็บอกไปแล้วครับผมว่าทำไมถึงแบบไม่ค่อยว่างอะไรพวกนี้ยังไงก็ขอโทษทุกคนอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็ไม่น่าจะนานเท่าไหร่นะเพราะว่าผมบอกตรงนะผมค่อนข้างง่วงมากแล้วก็อันนี้คือพยายามแบบเขาเรียกว่าบิวตัวเองเฮ้ยอ๋อทุ่งลาเวนเดอร์ตกใจหมด พยายามบิวตัวเองให้มีอารมณ์ร่วมกับการเล่นเกมนะครับเพราะว่าผมบอกเลยว่าถ้าเกิดการอัดคลิปอะถ้าเกิดว่าเราง่วงมากผมจะเล่นแบบเบลอๆครับลิ้นพันกันไปหมดเลย พูดอะไรไม่รู้เรื่องอุ้ยเดี๋ยว โอ้โหวางทอนี่ อันตรายเหมือนกันนะครับเมื่อกี้ทอสมันเอาไอ้นี่ไปกินเลยครับ ทอสมันเอาต้นเบอร์รี่ไปกินเลยครับ ต้นเบอร์รี่แหบพร้อมกับการแทนที่ของทอสนะครับเนี่ยตอนนี้ผมก็เริ่มเสียงแหบนิดหน่อยนะครับก็คิดว่าน่าจะสังเกตกันได้แหละแล้วก็หลักๆก็คือรู้สึกได้เลยครับว่าเพลียมากครับก็แง่แหละคือผมนั่งตัดต่อแบบมันเป็นอะไรที่ตึงตามากครับคิดว่าน้องๆหลายคนที่แบบเคยผ่านงานตัดต่อไม่ว่าจะเป็นงานส่งอาจารย์งานส่งครูอะไรพวกนี้ก็น่าจะรู้สึกเหมือนพี่แหละนะครับแต่คลิปของพี่นี่ยาวเป็นชั่วโมงครับพี่ตัดต่อยับเลยครับทุกคน โอ้จำข้อมูลอะไรพวกนี้นี่เยอะมากครับชีวิตการทำงานมันก็อย่างเงี้ยแหละครับแต่ว่านานๆที่จะมีสปอนเซอร์เข้ามาทีหนึ่งก็ ดีใจครับ <laughs> ดีใจมากครับโอ้โห ก็ยังไงก็ขอโทษไว้ก่อนล่วงหน้าเลยละกันครับหวังว่าจะไม่มีน้องคนไหนพี่ทำไมช่วงนี้พี่ทำคลิป Minecraft สั้นจังเลยอะไรอย่างงี้นะครับผมแบบหมายถึงผม stream นะซึ่งแน่นอนว่าวันที่ผมลงคลิปนี้ไปนะครับผมคิดว่าผมก็ไม่น่าจะ stream หรอกผมก็น่าจะไปนอนเลยครับอัดคลิปเสร็จนะครับผมตัดต่อ render อัปโหลดคลิป ทำปกคลิป ตั้งชื่อคลิป ก็ใช้เวลาค่อนข้างนานพอสมควรครับตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่าย 3เนาะที่ผมกำลังอัดคลิปอยู่ในตอนนี้นะครับผมคิดว่าเพื่อนน่าจะดูกัน 6 โมงเย็นนะครับถ้าเกิดว่าคลิปนี้ไม่ได้ยาวนะถ้าเกิดคลิปนี้ยาวชั่วโมงนึงอ่ะผมบอกเลยว่า ได้ดู3 ทุ่มครับ ได้ดู3 ทุ่มแน่นอนครับถ้าคลิปนี้ยาวมันครึ่งชั่วโมงน่าจะได้ดูวัน2 ทุ่มหรือทุ่มครึ่งเนาะแต่ว่า มันก็แล้วแต่วันนะครับบางวันผมก็ตื่นเร็ววันผมก็ตื่นช้าอะไรเงี้ยก็จะได้มีเวลาอัปโหลดคลิปมีเวลาตัดต่ออะไรพวกนี้เยอะหน่อยนึงครับแต่ว่ายังไงก็จะพยายามนะครับผมหลังจากวันนี้เป็นต้นไปหลังจากที่คลิปนี้ออกไปอ่ะบอกว่าน้องจะเข้าใจพี่นะครับแบบว่าพี่วานทำไมพี่ถึงไม่ค่อยลง Minecraft Pixelmon เลยอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าพี่ค่อนข้างที่จะล้าพอสมควรครับ แล้วมันเป็นเกมที่ต้องแบบว่าตัดต่อเยอะมากครับ ถ้าเกิดว่าเทียบกับการ stream แล้วอ่ะมันคนละเรื่องเลยครับแต่ว่าบอกตรงๆนะครับถ้าเกิดว่า พี่ stream เกม Pixelmon อ่ะเป็นอะไรที่เหนื่อยมากๆครับเหนื่อยกว่าด้วยซ้ำแบบหลายคนก็สงสัยกันนะครับทำไมเดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยได้ stream Pixelmon นะการ stream Pixelmon เป็นอะไรที่เหนื่อยมากครับเพราะว่าเราต้องพยายามโฟกัสเกมแล้วก็ต้องพูดกับเกมตลอดเวลาเลยนะครับไม่ใช่พูดกับเกมดิพูดกับน้องๆที่ดูอยู่แล้วแหละครับเป็นการ concentrate หรือว่าเป็นการสื่อสารตลอดเวลาเลยนะครับผมมันอาจจะแบบว่าเหนื่อยกว่าเกมอื่นครับเพราะว่าเหมือนเราเล่นคนเดียวอ่ะเราไม่ได้แข่งกับใครเราก็พยายามผจญภัยเดินไปเรื่อยแล้วก็พูดคุยกับน้องๆไปเรื่อยๆทุกคนเนาะก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างเหนื่อยแต่ก็ได้อยู่ครับแต่ว่าช่วงนี้นี่เอาจริงๆก็ชอบเกม Fall Guys ด้วยแหละมันสนุกดีครับ <laughs> มันท้าทายกว่าเนาะแต่ว่า Pixelmon ก็ยังไม่หายไปนะผมก็จะมาในรูปแบบของคลิปแทนนะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบทำไมพี่ช่วงนี้ไม่ค่อย stream Pixelmon เลยเฮ้ยหมู่บ้านนี้สวยนะเนี่ย สวยนะครับโอ้โหมี PC กับโปเกมอนอยู่ข้างบนอะไรอ่ะบนน้ำเหรอบนแม่น้ำครับโอเคมีอะไรอยู่ในนี้บ้างวะแต่ว่า บอกว่า ตอนนี้เสียงผมน่าจะไม่ไหวแล้วนะครับผมน่าจะใกล้ไปแล้วอันนี้เป็นอะไรเนี่ย Sport Ball กับ Tiny Mushroom ไปขายได้ครับแล้วก็ GS Ball ก็ไม่รู้จะไปทำอะไรเนาะมันก็นี่ครับเป็นแค่ บอลสีทองธรรมดาที่ไม่มี ability อะไรนะครับผมเป็นบอลพิเศษอะไรพวกเนี้ยบอลที่แตกต่างคุณแต่ก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับผมสำหรับ GS Ball นะครับผมขายทิ้งไปเลยโอ้โหตอนนี้ผมไม่ไหวเลยคนรู้สึกแบบเจ็บคอมากๆเลยนะครับถ้าเกิดว่าคลิปนี้ ยาวแค่8นาทีน้องๆจะโกรธพี่ไหมเนี่ยไม่กล้าครับเอาตรงๆนะช่วงหลังๆนี้ไม่กล้าทำคลิปสั้นๆเลยครับอย่างต่ำๆก็อยากทำครึ่งชั่วโมงอ่ะเวลาที่แบบทำคลิปเวลาสั้นๆรู้สึกผิดยังไงก็ไม่รู้ครับเอาตรงๆนะ เพราะว่ารู้แล้วครับผมว่าหลายคนก็รอกันนานหลายคนก็รอที่จะดูกันนะครับผมก็อย่าว่ากันละกันขอร้องนะครับ ขอร้องมากๆเลยนะว่าอย่าว่ากันนะครับช่วงนี้เอาจริงๆผมไม่กล้าทำคลิปต่ำกว่า10นาทีต่ำกว่า20นาทีเลยเว้ยอย่างต่ำๆหรือเป็นมาตรฐานของครึ่งชั่วโมงครับ อะไรเอ่ยโอ้ เอา Heavy Ball มาแล้วกันโอ้เยอะอยู่นะ Heavy Ball นะครับแล้วก็ Repeat Ball จับโปเกมอนที่จับเป็นตัวซ้ำได้นะครับผมโอกาสน่าจะคูณ8นะถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะครับแล้วก็หมูมิวเอามา โอเค เอาเป็นว่าเรานอนก่อนละกันนะผมจะได้ ตื่นมารับวันใหม่นะครับผมไม่ไหวแล้วผมนั่นแหละ ไม่ใช่ตัวละครในเกมนะผมนั่นแหละไม่ไหวแล้วครับต้องตื่นมารับวันใหม่แล้วครับ แต่ว่าก่อนจะนอนได้กว่าจะ render คลิปเสร็จกว่าจะอัพโหลดต้องรออัพโหลดต้องตัดต่ออีกอัพโหลดอีกรออัพโหลดเสร็จรอ render เสร็จโอ้โหกว่าผมจะได้นอนวันนี้ก็ประมาณเกือบ6 โมงเนาะก็ยังไงก็ ขอโทษทุกคนแล้วกันผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรครับแล้วก็คือโหมัน blank ไม่หมดอ่ะ น่าจะเป็นเหมือนกันทุกคนนะครับเวลาที่แบบว่ามันนอนน้อยๆหรือว่าอดนอนอดหลับอดนอนทำอะไรพวกนี้นะครับหลายคนก็อ่านหนังสือหลายคนก็โอ้ตกใจหมดมันไม่ใช่ถ้ำใหญ่ใช่ไหม ก็น่าจะมีอารมณ์เหมือนกันครับคือผมไม่ได้นอนมาเกือบ1วันเต็มๆแล้วครับยังไงก็ โอ้ยขอโทษทุกคนอีกทีด้วยกันนะครับไม่มีคำพูดอะไรมากกว่าคำว่าขอโทษนะครับแล้วก็ขอให้เข้าใจเถอะคือบอกตรงนะมันรู้สึกแย่มากๆครับเวลาที่แบบพี่ทำไมวันนี้ไม่ลงพิกเซมอน พี่ทำไมวันนี้พี่หายไปไหนเงี้ยทางน้องๆที่แบบมาคอมเมนต์ใต้ YouTube ทางน้องๆที่ inbox มาทาง แฟนเพจโดยตรงเลยนะครับผมบอกตรงๆว่าผมรู้สึกผิดมากอันนี้ไม่ได้โกหกเลยนะครับเป็นการพูดจากใจจริงเลยนะครับว่ารู้สึกผิดมากๆรู้สึกไม่ดีอ่ะที่ต้องให้ทุกคนรอกันที่แบบทุกคนรอคาดหวังรอดูคลิปอะไรพวกนี้ครับผมยังไงก็ขอบคุณอีกทีขอบคุณด้วยละกันครับที่ รอเขาเรียกว่าอะไรตั้งหน้าตั้งตารอต้องใช้คำนี้ดีกว่าเพราะว่าคือถ้าเกิดว่าน้องไม่ได้ชอบจริงๆหรือว่าน้องไม่ได้อยากดูจริงๆอ่ะน้องจะไม่ทักแบบนี้เลยแต่ว่าพี่ก็อยากให้เข้าใจแหละพี่ก็ขอบคุณมากนะพี่รู้แล้วครับว่าน้องอยากดูพี่ก็อยากทำเหมือนกันครับแต่ว่ามันก็อย่างที่บอกไปนั่นแหละครับอุ้ยหมู่บ้านนี้สวยเนี่ย เป็นหมู่บ้านสองกษัตริย์ตรงนั้นมีลาวาด้วยครับเนี่ยครับมันอยู่บน steppe ข้างบนเขาเนาะแล้วก็ตรงแม่น้ำข้างใต้เขานะครับสวยมากเลยนะหมู่บ้านนี้ มีบ่อน้ำข้างบนด้วยครับเอ้ยเออสวยอะ หมู่บ้านนี้สวยมากๆเลยครับแต่ว่า ตอนที่หมู่บ้านนี้สวยนะครับตอนนี้ผมรู้สึกว่าโอ๊ยเจอซิกาเซล คอผม ไม่ไหวแล้วนะครับวันนี้ใช้เสียงมาหลายชั่วโมงมากครับ ก็ยังไงอย่าโกรธกันเลยนะขอโทษด้วยนะครับ part หน้าสัญญาว่าขั้นต่ำครึ่งชั่วโมงแน่นอนครับถ้าเกิดว่าเสียงผมกลับมาหายดีแล้วนะครับผมยังไงก็ขอบคุณน้องๆขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่รับชมกันนะครับวันนี้ก็คลิปสั้นติดต่อเป็นคลิปที่2แล้วขอโทษทุกคนจริงๆนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กันเยอะด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับก็เข้าใจแหละว่ามีน้องบางคนก็แบบพี่ไม่ต้องฝืนตัวเองก็ได้อันนี้ก็เข้าใจแล้วก็มีอีกน้องอีกประเภทหนึ่งอีกบาง หลายๆคนนะครับผมก็แบบพี่ผมอยากดูคลิปพี่นานๆก็เอาเป็นว่าเข้าใจทั้งสองฝ่ายนะครับไม่อยากให้มากดไม่อยากให้มาทะเลาะกันในคอมเมนต์แน่นอนว่า นะครับอาจจะมีคนคอมเมนต์อาจจะคิดมากไปเองก็ได้ครับผมเนี่ยยังไงก็ฝากไว้เลยละกันนะครับผมก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเลยเอามาเขาเรียกว่าอะไรเอาถือว่าเอาคลิปนี้มาอธิบายมาพูดคุยกันก่อนละกันเดี๋ยวเราค่อยมาผจญภัยกันแบบจริงๆเดี๋ยวลิ้นพันค่อยมาผจญภัยกันแบบจริงๆจังกัน part หน้าแล้วกันครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัว ลาไปแต่เพียงนี้ก่อนรายการนะครับอุ้ยอันนี้เป็น biome เนี่ยผมไม่ได้ดูครับ Birch Forest Hill เนาะแล้วก็ข้างหน้าเป็น Steppe นะครับผมยังไงก็ ไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้านะครับผมถ้าเกิดว่าผมโอเคแล้วหรือว่ารอเจอกัน stream สดก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้ว bye จ้า bye จ้า bye นะครับผมมีอะไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะหรือไม่ก็ฝากกดไลค์กันเยอะเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเสียงผมแหบแห้งมากไม่ไหวแล้วจริงๆครับแต่ว่าเพื่อนเราทุกคนพี่ทำได้ครับ <laughs> เพื่อทุกคนเพื่อคนดูทุกคนที่อยากดูพี่ทำได้หมดแหละโอเคแต่สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงนี้จริงๆแล้วนะครับผมก็ผิดสัญญาอีกแล้วขอโทษด้วยนะครับที่บอกว่าจะมาเล่นนานๆมาผจญภัยนานๆเนาะแต่ว่าก็ทำไม่ได้ครับยังไงก็ ขอโทษด้วยนะครับเอาเป็นว่า part หน้าแน่นอนครับอย่างต่ำครึ่งชั่วโมงสำหรับวันนี้ก็ไปแล้ว bye bye ทุกคนเจอกันนะครับสวัสดีครับ